อีกหนึ่งคลิปนะครับ กับ ส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ ทีเด็ดส่องไกลนะครับมีกิมมิกมาฝากกันคราวนี้ขอโฟกัสคู่เดียวเลย นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับแอสตันวิลล่า ก็ มีผมว่าเกมนี้มากกว่า3กิมมิกเอาผมให้4เลย4กิมมิกของเกมคืนนี้คนจะนอนดึกตี 2:15 ก็จะได้ ไม่ง่วงครับกิมมิกแรกครับ เออร์ลิงฮาลันไม่ยิงมาหลายเกมแล้วโอ้โหฮาลัน แบบคงหงอยอ่ะแม่งดูเหมือนจะ drop ไปเยอะไม่เหมือนปีก่อนที่ยิงระเบิดเถิดเทิงแม้ว่าปีนี้สถิติยังเยอะอยู่นะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยฮอตเหมือนปีก่อนอ่ะแล้วก็จังหวะจะโคนในเกมเจออาร์เซนอลดูจะขาดเกินมีเตะวืดเตะว่าวด้วยก็ สร้างความตกใจกับบรรดาแฟนๆที่เฮ้ยทำไมฮาลันฟอร์มตกวะก็เป็นกิมมิคแรกเลยก็ได้ครับกิมมิคที่2ของเกมนี้ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพอฮาลันไม่ยิงแดนกลางก็ต้องดูว่าจะปรับไหมในยุคของเป๊ปเนี่ยเควินเดอบรอยเนี่ยก็ยัง สร้างอภินิหารได้อยู่แต่แค่เขาไม่สามารถสร้างได้ทุกเกม ก็ต้องดูว่าเกมนี้จะสร้างได้ไหมนะครับส่วนอื่นๆก็ดูการจัดทัพเกมรับครับเกมล่าสุดต้องใช้เซนเตอร์ยืน4คนเลยอ่ะใช้ แต่ก็พอลงไปสักแป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนอาเก้ออกแล้วก็ใส่ริโก้ลุยส์ลงแสดงว่าเป๊ปยังไม่พอใจเกมรับนะครับดังนั้นเนี่ยจะจัดแบบไหนเริ่มต้นด้วยลุยส์ไหมแล้วก็จะมี ที่ลงได้ก็มีอาคารยี่ป่ะแล้วก็มีกวาดิโอที่ลงได้แล้วก็มี ดิอาสที่ลงอยู่นะครับต้องดูว่าการจัดทัพของเป๊ปเนี่ยเกมรับจะออกมาลักษณะแบบไหนแม้ว่าจะไม่ได้เจอทีมเก่งเหมือนอย่างอาร์เซนอลเจอแค่วิลล่าแต่วิลล่าก็มีตัวคมนะมีไบลี่มีวัตกินส์อะไรอย่างเงี้ยครับกิมมิกต่อมาครับกิมมิกที่3โอลี่วัตกินส์เคยยิงซิตี้แบบ ปุงปางมาแล้วเขาเคยยิงซิตี้แบบกระหน่ำมาแล้วอ่ะแม้ว่าจะผลลงจบที่แพ้มั่งเสมอมั่งอะไรมั่งเงี้ยแต่คือว่าเขายิงซิตี้บ่อยก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดยังอยากติดทีมชาติอังกฤษอยู่ต้องระเบิดฟอร์มหน่อยนะครับก็จะเริ่มจากเกมไหมยิงเกมใหญ่ไปเลยเต้นเฉพาะเกมใหญ่นะครับอ่ะปิดท้ายข้อที่4กิมมิคคู่นี้นะครับก็มีมาฝากกันของฝั่งทีม แอสตันวิลล่าอีกสักอย่างหนึ่งครับก็คืออูไนเอเมรี่นะครับ คือเอเมรี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำทีมได้ดีขนาดนี้เนี่ยไปฟุตบอลยุโรปขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ยังคั่วอันดับ4ไป UEFA Champions League ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้แอสตันวิลล่ามากนะครับเพราะวิลล่าเนี่ยก็ไม่ได้ไปบอลใหญ่มานานแล้วและเอเมรี่น่าจะไม่พอแค่นี้ทีมใหญ่ๆในอังกฤษอาจจะต้องเชยหน้าเชยตามามองเอเมรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่น อาร์เซนอลเคยเอามาใช้แล้วก็ดีช่วงหนึ่งครับได้แชมป์ด้วยแต่ตอนนี้คือลงตัวกับอาร์เตต้าแล้วเป็นแมนยูไหมอันแน่ เอริกเทนฮากอาจจะ เก้าอี้ร้อนนะครับเพราะว่าเอเมรี่พร้อมนะผมว่าแล้วดูทรงเอเมรี่อยากทำงานแมนยูด้วยก็ไม่แน่นะเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่เอเมรี่ได้ฉายแสงแล้วกันบุกชนะซิตี้ถึงบ้าน <laughs> แล้วก็ให้ซิตี้ยิงไม่ได้ด้วยแล้วก็สร้างชื่อลุ้น top four แล้วก็ลุ้น คุมใหม่ทีมใหญ่กว่าเดิมนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้อีกคู่หนึ่งมันมี เบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันนะครับก็ต้องโฟกัสไปที่ฝั่งไบรตันเนาะว่าจะเป็นยังไงเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลมาแต่เดเซบี้เนี่ยเก่งที่เป่งเลยก็จัดทัพกันได้อะแล้วสู้ได้สูสีด้วยนะครับไม่ได้มีจังหวะที่แบบว่าเป็นรองเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าเดแซบี้จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เก้าอี้ห่อไม้เห็นล่าสุดว่ายืนกอดคอกอดอกกอดกันแล้วกับทางเจอร์เก้นคล็อป ส่งสารอะไรบางอย่างไหมว่าจะมาเป็นตัวแทนของคล็อปหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่รู้แต่ก็รอดูกันต่อไปได้นะครับก็เป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจแต่ผมว่าหลักๆตี 2:15 ดูซิตี้เจอวิลล่าดีกว่ากับ4กิมมิคนี้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้เดี๋ยววันที่4เมษายนวันพฤหัสบดีนะครับก็ยังไงเดี๋ยวมาว่ากันหน่อยมีบิ๊กแมตช์เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอลไทยก็มีแบงคอกนะครับก็จะพบกับราชบุรีด้วยเดี๋ยวมาว่ากันต่อในคลิปหน้าครับ